กุ้งขาวแวนนาไมน์นับเป็นสัตว์น้ำที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจของประเทศไทย เนื่องจากเป็นที่นิยมของผู้บริโภคทั้งในและต่างประเทศ สามารถปรับตัวเข้ากับระบบการเลี้ยงแบบพัฒนา และเลี้ยงได้ในความเค็มในช่วงฟ่าง เกษตรกรจึงมีการเพาะเลี้ยงกันอย่างแพร่หลาย กรมประมงจึงมีนโยบายในการส่งเสริมและพัฒนาสายพันธุ์ ปรับปรุงสายพันธุ์อย่างต่อเนื่อง จนมาเป็นลูกพันธุ์กุ้งขาวสิชลหนึ่ง หลังปรับปรุงพันธุกรรมกุ้งขาวแวนนาไมน์ให้เป็นสายพันธุ์คุณภาพได้สำเร็จ การันตี เลี้ยงง่าย โตไว ไร้โรค และให้ผลผลิตสูง พร้อมกระจายพ่อแม่พันธุ์สู่เกษตรกรเพื่อนำไปเพาะเลี้ยงเชิงพาณิชย์ พุ่งเป้าเพิ่มการผลิตในตลาดโลก มาอนุบาลจนได้ระยะโพสลาวาที่ สิบสอง ที่ผ่านการตรวจโรค พร้อมจำหน่ายให้กับเกษตรกรที่สนใจจากในพื้นที่และนอกพื้นที่จังหวัดสมุทรสงคราม หลังจากเลี้ยงได้ประมาณ สามสิบ วัน ทางเจ้าหน้าที่ของศูนย์ได้เข้าไปติดตามการเจริญเติบโต พร้อมทั้งตรวจเช็คสุขภาพและคุณภาพน้ำในบ่อเลี้ยง ทั้งในพื้นที่เขตบางขุนเทียน กรุงเทพมหานคร ที่เลี้ยงแบบกึ่งธรรมชาติ และพื้นที่นครปฐม ราชบุรี สมุทรสงคราม จะเป็นการเลี้ยงแบบพัฒนารวมถึงมีการเลี้ยงผสมผสานกับกุ้งก้ามกราม ซึ่งเกษตรกรจะเลี้ยงให้ได้อายุ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ วันสำหรับผลการเลี้ยง จากการติดตามเกษตรกรที่เลี้ยงพันธุ์กุ้งขาวสิชลหนึ่งในพื้นที่จังหวัดนครปฐมฟาร์มมีการปล่อยกุ้งที่อัตราฟาร์มหนาแน่น
พบว่า
ห้าหมื่น ตัวต่อไร่ มีการเลี้ยงโดยการให้อาหารเม็ดสำเร็จรูป และมีการหมักจุลินทรีย์ปมหนึ่งใช้อย่างต่อเนื่อง สำหรับการจับสัตว์น้ำ ฟาร์มที่ปล่อยปนกุ้งก้ามกราม จะมีการแบ่งจับครั้งละประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย กิโลกรัม แล้วถึงจะจับหมดบ่อที่อายุกุ้งประมาณ เก้าสิบ วัน ปริมาณที่ได้จะอยู่ที่ สามร้อยถึงสี่ร้อย กิโลกรัมต่อไร่ ขนาดเฉลี่ย เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย ตัวต่อกิโลกรัม ผลผลิตที่จับได้เพียงพอกับต้นทุนการเลี้ยงสัตว์น้ำ กรมประมงหวังเป็นอย่างยิ่งว่าลูกพันธุ์กุ้งขาวสิชลหนึ่งที่พัฒนาให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งที่นำลูกพันธุ์มาเลี้ยงจะประสบผลสำเร็จมีผลผลิตและได้กำไร ขอบคุณค่ะ